อางานนะครับ Cactus Thailand ครั้งที่สามนะครับจัดวันที่สองสามมีนาอย่าไปวันที่สี่นะครับเพราะงานเขาเลิกแล้วนะครับ
ใช่แล้วก็จัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้า
ไปสอง
บี ซี ซี Hall
บี ซี ฮอเข้าไปเลยงาน
อย่าไปชั้นหกนะไม่เจอใคร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ชั้นหกยังสร้างไม่เสร็จไปจำปีอะไรโอ้โห
อ่าประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ประกวดประกวดนะประกวด
เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะ
โอ้ ประกวดอะไรคุณบอสประกวดอะไรบอกสิ
คือประกวดแคคตัสครับ คือเป็นงาน Cactus Thailand ครั้งที่สามคือพอได้เข้ามาเนี่ยอยู่อยู่ในวงการนี้ก็เลยอยากจะทำงานขึ้นมาเพื่อให้คนในวงการเนี่ยได้มารวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็คนที่รักต้นไม้ มีร้านห้าอ่าสามร้อยห้าสิบร้านค้า
ครับ ครับ
มีร้านอร่อยๆจากคุณต่อยบางส่วนมา
เยอะเลย มีร้านอาหารมีร้านอาหารไหม
แล้วก็มีเอ่อโซนแบบสวนสนุกก็คือมีตู้คีบปลาโป่งโยนห่วงแบบงานวัด
ครับ เป็นบ่อเป็นบ่อบอลเป็นบ่อบอลพาลูกๆไปเล่นในนั้นจะเป็นลูกแคคตัส
ใช่ บอบอลหนามทิพย์เนี่ยไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ในสไลด์ลงมาไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี มีงานประกวดทั้งวันที่สองและวันที่สาม
ครับ
นะครับชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
ครับ อย่าลืมเอาต้นแคคตัสจากบ้านคนไปประกวดได้อย่าให้กูเห็นมึงจูงมา
อ่า
นี่ประกวดมา แคคตัสต้องแคคตัสต้องแคคตัส
แล้วก็แล้วก็มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ก็คือมีอาต่อยใจภพแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นพี่สรยุทธ์
อ่าสองคนนี้
ไปหลอกมาสองปีแล้ว ปีนี้ก็หลอกมาได้โปะยาโปะยาแล้ว
โอ้ยาเราให้มา
แกก็
อ่ะเจอกันวันที่สองสามมีนาที่ บี ซี ซี Hall ค่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลครับโอเคเจอกันนะ
มากันนะมากันนะ